ทางคลินิกเขาได้มีการติดต่อมาคุยอะไรหลังจากนั้นไหม
ยังไม่มีค่ะ
แม้แต่คำขอโทษ
ไม่มีเลย
เรายังแบบยังรอไหมคะว่าเขาจะติดต่อมาขอโทษสักนิดนึง
โอ๊ย รอมาเป็นเดือนกว่าแล้ว ถ้าไม่ติดต่อขอโทษนี่ก็แบบคิดว่าอีกปีข้างหน้าจะขอโทษไหม ก่อน อืม
แต่ถ้าเกิดว่ามันเกิดเขาแบบติดต่อมาขอโทษจริงๆแบบแม่พร้อมที่จะให้อภัยไหมคะคือคุยกันได้ไหมอะไรอย่างเงี้ย
ก็ยังไม่รู้เหมือนกันค่ะ มันทิ้งระยะนานไปหน่อย
กับภาพที่ถูกปล่อยออกไปอะค่ะวินาทีที่แม่เห็นเป็นยังไงบ้าง
เอาเป็นว่าช็อกอะ ช็อกเลยดีกว่า เพราะว่า ก็ไม่ได้คิดว่าแบบจะออกมาเป็นแบบนี้ แต่ก็คิดว่าเราพูดคุยแล้ว อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อันนี้คือแม่ไปทำในแบบเป็นแบบไปเป็นพรีเซนเตอร์ให้เขาด้วยไหมหรือว่าเป็นลูกค้าเฉยๆอะค่ะ
เป็นพรีเซนเตอร์
เป็นพรีเซนเตอร์แต่ตามที่ตกลงเขาได้บอกไหมว่าเขาจะขอลงภาพอันนี้ด้วยอะไรอย่างเงี้ย
อา ลงค่ะ แต่ว่าเราได้คุยกันแล้วว่า เราจะต้องมีการยินยอมก่อน
แสดงว่าแม่ก็ยังยังไม่ได้ยินยอมใช่ไหมตอนที่เขาลงภาพไป
อืม
อย่างนี้ถือว่าผิดสัญญาไหม
ก็นั่นแหละ ถึงได้บอกว่า คือมีอะไรเขาก็จะบอกว่า เออ สัญญา เขามีสัญญา
หมายถึงว่าสัญญาเขามีแต่ว่าด้านแม่มีไหมสัญญาฉบับ
มีค่ะ มันต้องมีอยู่ทั้ง สอง ฝ่ายอยู่แล้ว อืม
หลังจากนี้เพราะว่ามันเกิดความเสียหายเนาะหลายอย่างทำให้แบบแม่ต้องเสียงานไปอันนี้ขออนุญาตถามว่าเสียงานไปกี่ตัวคะ
สอง ตัวลูก
ซึ่งเป็นงานใหญ่ด้วย
<chuckles> งานใหญ่ค่ะ อืม
หลังจากนี้แบบแม่วางแผนยังไงไหมว่าแบบจะยังไงต่อกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
ก็ ตอนนี้ยังพูดอะไรเยอะมากไม่ได้ อะไรอย่างเงี้ยค่ะ อืม แต่ก็ นั่นแหละ ก็เขามีสัญญา
มีคิดคิดไหมคะว่าจะต้องใช้แบบในทางกฎหมายเข้ามาช่วย
ขอยังไม่พูดอะไรได้ไหม อา ๆ เพราะเขาก็คงมีของเขาแหละ อืม
แต่ยืนยันเลยก็คือรูปที่ออกไปเราไม่ได้ยินยอมอย่างแน่นอน
เราไม่ได้ยินยอมค่ะ เราไม่ได้ยินยอมเลย
ขออัปเดตสภาพจิตใจของแม่ตอนนี้เป็นยังไงบ้างโอเคขึ้นจากตอนนั้นไหม
ก็โอเคแหละ แต่ว่า เอ่อ มันก็ทรุดไปพักหนึ่งอะเนาะ มันก็ทรุด แต่ ณ ตอนนี้ถามว่ามันจะมาเต็ม ร้อย ไหม มันไม่ มันไม่เต็ม ร้อย หรอก แต่ว่าเราเพียงแต่ว่าเราต้องข้ามตรงนี้มันไปให้ได้ เพราะว่าถ้าเรายังข้ามไปไม่ได้ เรายังมัวคิดอยู่เนี่ย มันก็ไปต่ออย่างอื่นไม่ได้ อะไรอย่างเงี้ยค่ะ อืม
หลังจากที่เกิดเรื่องขึ้นนะคะทางทางคลินิกเขาได้มีการติดต่อมาคุยอะไรหลังจากนั้นไหมคะ
ยังไม่มีค่ะ
แม้แต่คำขอโทษ
ไม่มีเลย
เรายังแบบยังรอไหมคะว่าเขาจะติดต่อมาขอโทษสักนิดนึง
โอ๊ย รอมาเป็นเดือนกว่าแล้ว ถ้าไม่ติดต่อขอโทษนี่ก็แบบคิดว่าอีกปีข้างหน้าจะขอโทษไหม ก่อน อืม
แต่ถ้าเกิดว่ามันเกิดเขาแบบติดต่อมาขอโทษจริงๆแบบแม่พร้อมที่จะให้อภัยไหมคะคือคุยกันได้ไหมอะไรอย่างเงี้ย
ก็ยังไม่รู้เหมือนกันค่ะ มันทิ้งระยะนานไปหน่อย
โอเคค่ะ ก็สุดท้ายอยากให้แม่ฝากผลงานตัวเองให้กับแฟนๆหน่อย
ก็ตอนนี้ก็มีมนต์รักลูกทุ่งนะคะ ก็เอ่อเรื่องนี้ก็ย้อนกลับมาเนาะแต่เป็นอีกแบบอีกยุคอีกแนวหนึ่งแต่ถามว่าแบบเอ้ยเมื่อคืนที่ on air ไปก็เรตติ้งดีพอสมควรนะอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็น้องๆน่ารักมาก
อืม
แล้วเล่นออกมาคือแบบ คือเขาก็จะมีอะไรของเขากุ๊กกิ๊กยุกยิกอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็เชื่อว่าเรื่องนี้สนุกแน่นอน
ชื่นใจไหมคะ เห็นเรตติ้งดีแบบเป็นอีกหนึ่งเรื่องที่ฮีลใจเราได้ตอนนี้เลยไหม
ก็ก็ชื่นใจนะอะไรอย่างเงี้ยแล้วมันเป็นอะไรที่แบบว่าเราได้ย้อนกลับมาเล่นอีกที จากที่เมื่อก่อนเราเป็นตัวนางเอกเนาะแต่ตอนนี้ก็มาเป็นแม่นางเอก เราก็จะมีแบบว่าพยายามจะคายตะขาบให้ลูกอยู่อะไรอย่างเงี้ยอืมแล้วพอเห็นเขาเล่นมาได้แล้วคือมันแบบโอ๊ยมันได้ใจแม่อะไรอย่างเงี้ย
ความต่าง อืมแสดงว่าฝีไม้ลายมือของนางเอกนี่ก็คือทำให้เราแบบตกใจอยู่เหมือนกันเขาเล่นดีใช่ไหมคะ
อ่าเขาเล่นได้เขาเล่นได้เลยแหละเพราะว่าอ่านางนางจะว่าไปแล้วนางเป็นคนมีพรสวรรค์อาๆคิดว่าแบบโอ๊ยเหมือนจะเล่นไม่ได้อ้าวพอขึ้นมาปุ๊บอ่าห้าสี่สามสองอามันก็เปลี่ยนไปเป็นอีกคนหนึ่งมันก็ได้อยู่อา
ใช้เวลาปรับตัวนานไหมคะกับน้องชาลอต
ไม่เลยวันเดียวก็ติดกันเป็นลูกลิงแม่ลิงหรอก
แสดงว่ามีพรสวรรค์แล้วก็ทำงานด้วยง่าย
อืม ง่ายน้องน่ารักทุกคนน่ารักหมดเลยค่ะทีมงานก็น่ารักทุกคนเลย
สุดท้ายอยากให้พี่ต้อมพูดถึงความต่างของแบบซีซั่นก่อนกับมนต์รักลูกทุ่งในปัจจุบันอะไรเงี้ย ให้แฟนๆได้แบบว่าเออมันน่าติดตามยังไงอะไรอย่างเงี้ย
ไม่อยากพูดถึงความต่างเพราะมันคนละเวอร์ชันคนละยุคคนละสมัยแต่ถามว่าแบบเวอร์ชันนี้น่ารักไหมน่ารักมากต้องตามค่ะอืม
สวัสดีครับแฟนๆ TOP DARA ผมเจเจพิพัฒน์ครับวันนี้มาสวัสดีปีใหม่แฟนๆ TOP DARA ทุกคนนะครับผมก็ขอให้ทุกคนมีความสุขมากๆในปีใหม่นี้นะครับคิดอะไรต้องการอะไรก็ขอให้สมหวังทุกๆอย่าง ขอให้สุขภาพแข็งแรงนะครับผม Happy New Year ปีมังกรครับ
ถ้าไม่อยากพลาดข่าวบันเทิงก่อนใคร อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ที่ YouTube Channel Top DARA และเพจ Facebook Top DARA ได้เลยนะครับ